ผมไปลงเซเล็กแต่เดียวมี เอ็น เอส อาร์ มี เอ็น เอส อาร์ มีได้วะ มีห้าคันเลยเนี่ย ไม่มีอากิระเลย
เอ็ดตัวได้เอ็ดตัวแล้ว
น่าจะเห็นตากลมเลยเนี่ย
เสือ
ลงเนี่ย
เสือ
ครับ ผมเพื่อเนี่ย
จะไม่คม
โอ้ยไอ้จังฝีมือรับไปดีดิ เราก็ว่ารับตัวบ้านฝีมืออย่างไร
นะว่า
ดอนี่หลับยา ไม่ใช่ดอเล็ก แต่ก็คงนะไม่ได้เนี่ย ถ้าดอเล็ก เดี๋ยวเข้าไม่เข้าน่ะ ไม่กว่าเดิมนะ เนี่ยมันมีอันใดไหม
รอบนี้เอาจริงแล้วครับ
เอามันก็ร่วมเนี่ย
มันไม่อะไรมันไม่เนี่ย
มันแน่นี่หว่า
รอบนี้เอาจริงฮะ ติดตั้งฐานจับ เครื่องแล้ว รอบนี้เอาจริงฮะ
มันแน่นี่หว่ามันแน่นี่หว่า
ข้างในโบโจ้งเหมือนกันเหรอ
ไหนเนี่ยแกนยกเลย
มันลงมาพอดีเลยนะไม่ต้องใส่เกียร์เลยนะ
ใช่
ไม่ร่วมกันนะ
ใช่ ฮะ
ไม่ร่วมกันนะร่วมพอดีเลยอ่ะ
มันจริงๆพอดีเลยเมื่อวานเฉือมนู่นมันฮอตลองเกียร์อยู่ทีนี้ก็คง
นั่นน่ะ
อันเนี้ย อันนี้ก็อันนี้จะเข้าพอดีเลยช่วงพอดีเลย
นั่นน่ะ ใส่เล็กอย่างดีเลยอ่ะ สุดๆแล้วแต่วัสดุก็ไม่รู้นี่กี่พันแล้วนี่หลายพัน บอโจ๊กข้างกี่บาทอะไรของไหม
สร้างเองเลยนะ นี่มาตัดไอ้นี่ทำเป็นเว่นรองถือเว่นมา
แต่รถได้ว่าเจมบอโจ๊ก
อยู่ ได้นะ
แต่รถได้เจมบอโจ๊ก
โอ้ยพวกอะไร
รถ
มันเป็นเลขธรรมดาเนี่ย
มันได้เล็กชุบนี่
เลขจบๆเนี่ย
อืม เล็กข้าวมั้ยเราเล็กข้าวมั้ย
นะเลขเลขปกติเลยแต่มันเกรดดีไงเกรดแข้งไง
อืม เอาจุกหัวเมียมา
อืมมันถูกหัวเมียมาแต่มันจุก
บ้าง
แต่มันจุกมาดี
ชุบบ้างแต่ว่าอยู่เลยดี
จุกมาเก่งไง
นี่มาวางเครื่องของ เราจะผ่าเครื่อง
จะต้องรอ จะต้องทำรถรอ
ดูว่ากี่ยี่ห้อกี่รุ่น แล้วก็ยึดน็อตเบอร์สิบสองนะ
มันติดตัวน็อต มันติดแต่พอดีเลย
มันจะผ่าเครื่องครับ ตัวจับมันจะผ่าเครื่อง ถอดประกอบ
เอามือวัดตัวเดี๋ยว
โดยช่างเล็ก เชียงกง
เออ เปียดลงนี่ ปิดแน่เลยไปเอานิ้วสามห้า อืมแล้วก็มันแข็งนะ
ขาตั้ง เวลาเรา
เนี่ย
ผ่าเครื่องนะครับถอดประกอบ
นี่นะ สี่ห้าวันสามห้าเลย
ทำเอง
นี่คือ
คิดเอง
อืม
รถใครไม่ได้วัดเอง
เดินแบบโรงงาน
ไอ้เรื่องเลย นั่นเราต้องรู้นี่นะ
นี่ตอนนี้แข่งตัวไหนของเยอะเลย
นี่แบบที่
ดีมาหรือเปล่า
นี่ อันนี้เป็นแบบที่
เว็บร้อยสิบ
ทำลองเฉยๆแต่ทำรูปนั้นรอมันเอาจริงหรอ
ไปออกครับ ไปออก โยก ตำแหน่ง เอาแล้ว ขานั่น เดี๋ยวค่อยปรับแบบใหม่เล็กน้อยใช่ไหม อืม
นี่ง่ายๆเลยตัวดีเลย
ใช่ไหม
ไปตรงฟูที่อยู่นะ ในเวลาคอ
นั่นแหละนะ
ต้องขอด้วย
อ๋อ
คอเราต้องหาได้ไหมหรอ
อ๋อต้อง
ให้คอต้องหาได้หรอแต่ได้บล็อกรูมห้องตัวทีมันได้เลย ประกอบข้างหน้านี่ มันไม่ต้องขอนะ
อืม
มันประกอบหายว่านุ่ง ได้เลย ขายบอกขายหน่อย พันหนึ่ง
แพ้ว่าตั้งปืน
ไปเลย
ไปเนี่ย
นะ
ไปเนี่ย ได้พันหนึ่ง
ปันแค่ได้เหรอเนี่ย
ครับรถทุกเลย
การให้สำเร็จก่อน
ขาคาน
ปีเส้น
ขาข้องเอาไหมล่ะ
ฮะ
ขาข้องเอาพันนะพันละ
ค่าแก๊สก็เอ๊ะค่าแก๊สค่ะ
เอาไป
แก้ก้าวไฟเออ
ค่าไฟ ลดต้นทุนค่าไฟด้วยดิ
นี่เราประกอบสลับหัวเลยนะ
ว่ะ
แต่แล้วบวกไม่ได้ขาดไม่ได้ค่าเบียร์ด้วย
ได้ได้ เออ
มันไม่มีหัว
ว่ะ
ได้เหลือง
เออ สำเร็จ
แต่ขอไม่จุดก่อน น่าจะเยอะกว่านี้
ที่ทำอ๋อไม่ได้ ใส่
อะไรลูกหัว
หัวเออ ตอนนี้อยากไม่ได้เป็นรถล็อกตายตัวเออ มันริมมันมันไม่ได้นี่ต้องให้มันมุ่นได้
อืมอืม
นี่มันเพื่อ
เป็นริม มันริมริมแบบนี้แหละเออแต่ว่ามันล็อกตายตัวเรา
แล้วจะ
แต่นั่นไม่ได้ไม่ได้ไง ผม
นี่หลังจริงก็ไม่ต้องทำเกี้ยวก็ได้
อืม
จับล็อกอย่างเดียวก็มาล็อกตัวนี้อ่ะ
ครับ
แต่นี่ผมทำเกี้ยวแล้ว
อืม
ทีนี้ ตัวเออ
ลักว่าตัวนั้นก็อยู่แล้ว
ตัวนี้ก็อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แต่ว่านี่เป็นลักเยอะ
อืมกระลักริมล็อกก่อน
แต่นี่มันตั้งเกี่ยวบนแล้วก็เลยเอาแบบนี้กัน ก็จะอยู่แบบนี้มานั่นเรามีกล้องมีจุดไฟมันลองได้เลย ติดเครื่องป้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 อง
อ่า อืม
เครื่องไม่ได้ถึงอะไรเครื่อง
ทำไปทำจุดไฟไปตั้งไว้ใช่ไหม แต่ในกล้องนั้นมอเป็นหรูก็ที่แหละ
เนี่ยของของพวกคุณก็ได้เตรียมเสร็จแล้ว
พอแล้ว แล้วก็จอดูใหม่ เจอคันใหม่ก็ก็จอดูใหม่แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีปากกาเลยใช้ยึดไม่ได้
ใช่มันของผมมันกินตันเลย
เพราะนี่ที่ห้าวิธี ทำหูวนขึ้นมานี่ จะทอดได้ ทำขึ้นมาจากคานนี่ก็ได้
ทำมาล็อกกัน
เพื่อมาห้อยกับนี่ไง
ทำมาล็อกใหญ่อ่า
ได้
เป็นเครื่อง
พวกคนที่ทำมันนั่นคือนะ
ใช่ทำได้
ทำผ้าที่ก็ทำเป็นตัวยูมาครบ
มาลอยดึงดึงล็อก
ครับแย่ต้องกิน
อ่า
อ่าเจอแกล้งดีนาว่าก็คือครบได้ ไม่ทำแต่ตัว ทำมารับกันหนึ่งรอยเท่านั้น
อะไรนะ
อ่า ถ้าพอพอรุ่นที่ไม่มีปากเท้ารุ่นที่ ไอ้พวกนู้นมันไม่มีนอกข้างใต้อ่ะ
อืม
มันจะพูดอย่างเดียวนี่จับสองหูนี่ก็อยู่เลยนี่
ใช่จับ จับอู้แต่เครื่องนี่อ่า
เนี่ยทำจนพอหูสองหูนี่ปั้นเลย
รุ่นเลยมั้งไม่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 ปักตาตอนนี้
ที่ไม่มีปากเท้าพอรถไม่ใช่รถในบ้านทั้งไร พอหนูว่าพอเด็กพอนุ่งไม่มีแม่ แต่ถ้ารถครอบครัวมันมีหมดแต่เวทมันจะขุดเวทมีหมด มีครบหมด
โอเคจบกันแค่นี้ครับผม
ว่าไงวัยรุ่น
ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วย ครับนี่ครับ
ว่าไงวัยรุ่น
ชุดขาถอดประกอบ ยกขาถอดประกอบ เครื่องมอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีครับ